วัสดีจ้า วันนี้เรามาพบกันในเกม Slither นะจ๊ะ ไปเลยค่ะ โอ้โห เมื่อกี้นึกว่าตายซะแล้ว นึกว่าแตก นึกว่าแตก ต้องพูดแตกนะ จะพูดตายนะจ๊ะ ไปตรงกลางจะไปถึงตรงกลางจ้ะอันนี้ ก่อนไปก็กินก่อนนะจ๊ะ ไปเลย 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 เอาตาย โอ้ เอาใหม่อีกค่ะ เวลามีน้อยนะจ๊ะตอนนี้ อืม เราต้องขึ้นไปตรงกลางให้ได้นะจ๊ะ ตรงกลางมีลุ้น ตรงกลางมีลุ้นจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าอู้ว้า พี่จุ๋ม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว yes โอเค ลงมา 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 ลงมาเลย นี่ ไปต่อ ไปต่อจ้า โอ้ หนุกหนาน หนุกหนานกันใหญ่เลย ระมัดระวังเป็นพิเศษนะจ๊ะ เพราะว่า ขณะนี้ได้ หกพัน เร็วมากเลยอะ หกพันแล้ว โอ้ย โอ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย เรามีเวลาหยุดยาวๆนะจ๊ะ มีเวลาพัฒนาฝีมือนะจ๊ะ นี่ <laughs> ยิ่ง ยิ่งเล่นยิ่งตาย ยิ่งเล่นยิ่งแตก แตกดีเหลือเกิน ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฮู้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  อ้าว <laughs> ก็ตายอยู่ดีพี่จุ๋ม โอ้โห อะไรจะเก่งขนาดนี้นะจ๊ะ อ้าวเจ๊เจ๊ ไปเลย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  ตัวใหญ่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 นะจ๊ะ ปุ๊บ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  โอ้โห มุ่งมั่นเหลือเกิน อ้าว รอมได้แล้วจ้ะ ฟ้าน้ำเงิน ฟ้าน้ำเงิน ยอม ยอมแตกดีกว่าจ้า พี่ฟ้าน้ำเงินจ้า ฮ่าฮ่า ยัง ยังไม่ยอมตายยัง อ้าว สามพันห้าแล้วจ้า สามพันเจ็ดแล้วจ้า เฮ้ย ตรงไหนที่มันอันตรายก็อย่าเสี่ยงนะจ๊ะ เพราะว่าจังหวะเราไม่สามารถสู้เขาได้เลยนะคะ เราก็ต้อง ปึ๊บ อ่าฮะ อ่าฮะ ตรงกลางยังคะ ตรงกลางแล้วจ้า ตอนนี้มือก็ไม่ค่อยเที่ยงนะคะ การประคองประคองเนี่ย ถ้าไปล้อมเขาเนี่ยมีโอกาสตายสูงนะจ๊ะ Oh yes ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเลยพี่จุ๋ม ฟุกมีตลอด ฟุกมีตลอดนะจ๊ะ โอกาสตายมีสูงค่ะ ไม่เข้าไปดีกว่า อ้าย yes ว่าแล้ว เสี่ยงไปไหมคะ หืม เสี่ยงไปไหมเนี่ย นี่ต้องรีเซ็ตนะจ๊ะ ไปเลย อืม ตายเลยอะ ฟุกตายเลยอะ ไม่ใช่ฟุกกินนะ ฟุกตาย ตายโดยไม่ตั้งใจ ตอนนี้ที่หนึ่งก็ สี่หมื่นสามพัน นะจ๊ะ เราก็จะเดินทางต่อไปเพื่อให้ได้ สักหมื่นก็ยังดีนะจ๊ะ ใครอย่าอยู่ใกล้นะคะ ช่วงนี้อาจจะโดนเตะโดนถีบได้จ้า <laughs> เพราะว่ามันมีแบบ มันมีแบบว่า <laughs> สายกระตุกเล่นแล้วสายกระตุก อ๋อ ต้องขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ อ่า ขอบคุณ เฮ้ย เฮ้ย ว้าย อุ๊ย อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห อ้า เฮ้ย โอ้โห อ๊ะ อื้อหือ พี่จุ๋มจะตายเสียงดังมากเลยนะคะ แบบ อย่างประมาณนี้แหละ อ้าว เครื่องเป็นไรเนี่ย เกิดอาการ เกิดอาการ เล่นเกมแบบ Slither เนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่า มันตัวใหญ่เร็วนะคะ แล้วก็ตาย ตายเร็วด้วย แต่ถ้าเป็น Warmate อะ โอ้โห กว่าจะตัวใหญ่ กว่าจะสิบล้านนะคะ ต้องอดทนเราเล่น บางทีเล่นจนเหนื่อยอะ กดเมาส์จนเหนื่อยอะ เอ้ย เกือบตายพี่จุ๋ม โอ้โชคดีจริงๆแหม่ ไม่แบ่งกันเลยนะ แฮ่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 อือหือ ขออภัย ขออภัย ตอนนี้ต้องมีสมาธิมากเลยค่ะ มีโอกาสตายสูงค่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ้อมไกลก็ต้องไปนะเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะ อ่า ฟืบฟับฟับนี่ อ้ายอ่ะ ฟ้า ฟูดฟูดฟูดฟาดฟูดเออ เป็นไงล่ะพี่จุ๋ม โอ้โห โอ้โห เออ อื้อหือ เสียวเหลือเกิน เสียวเหลือเกิน อ้า <laughs> โอเค โอเค โอ้โห ขณะนี้แต้มเราก็ประมาณเท่าไหร่จ๊ะ ห้าพันแปดนะจ๊ะ ห้าพันแปด ไม่มีใครกินเลยอะ เอานี่ดีกว่า ไปต่อไปต่อเลยจ้ะ โอ้ yes โอ้โห เกือบเกือบเกือบ <laughs> เรารู้นะว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ แหม อ้าว ปี ชะงักงานโอเคไปก่อนนะคะ ไม่ทำคลิปนานนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ลาก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในวอร์เมดอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ